นิชคุณเคลื่อนไหวแล้วหลังถูกมดดำด้อยค่ากลางรายการ จากกรณีที่มดดำคชาภา พิธีกรฝีปากกล้า เอ่ยปากชมลิซ่าแบล็คพิงค์ในรายการแฉ แต่มีการพูดพาดพิงไปถึงนิชคุณแบมแบม อีกสองศิลปินไทยที่ดังในเกาหลี ในเชิงเปรียบเทียบว่าก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ จนหลายคนเห็นแล้วไม่โอเค รู้สึกว่าเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินคนอื่น จะชมคนหนึ่งทำไมต้องกดอีกคน ล่าสุดมดดำคชาภาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเรื่องที่เกิดขึ้นผ่าน ไอ จี พร้อมระบุว่ากราบขอโทษจากใจจริง และจะกราบขอโทษในรายการแฉในวันจันทร์ โดยมีระบุข้อความว่ามดดำต้องขอโทษน้องคุณแบมแบม และแฟนๆทุกคน สำหรับสิ่งที่มดดำได้พูดในรายการแฉ นิชคุณและแบมแบม ถือเป็นศิลปินที่มีความภูมิใจของคนไทย และสร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับเมืองไทยมาโดยตลอด ซึ่งส่วนตัวมดดำชื่นชมความสามารถของน้องทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง มดดำไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีกับน้องทั้งสองคน แต่อาจคิดไม่ดีพอก่อนจะพูด ทำให้เกิดความเข้าใจผิด และกระทบต่อน้องทั้งสองคน มดดำขอน้อมรับคำวิจารณ์จากแฟนๆ และจะนำคำติทั้งหมดมาแก้ไขปรับปรุง การทำงานพิธีกรให้เหมาะสมยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไปขณะที่ทางด้านนิชคุณ ซึ่งปัจจุบันประจำอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ในฐานะศิลปินวงแบดบอย เกาหลีใต้วง ทู พี เอ็ม ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีดังกล่าว เมื่อถูกถามว่ารู้สึกอย่างไรจากกรณีดังกล่าว นิชคุณพูดเพียงสั้นๆ แต่โดนใจแฟนคลับหลายคนเลยล่ะค่ะ โดยนิชคุณเผยว่าต่อไปนี้ถ้าไม่มีอะไรดีๆ จะพูดเกี่ยวกับคนอื่นก็ไม่ต้องพูด ถ้าจะพูดไม่ดีก็พูดถึงตัวเองก็พอ